ปีกซ้ายปีกซ้ายว่าไงลูกยังพลิกไม่ได้อยู่นะครับบอกเบอร์10เบอร์10ยังได้อยู่นะครับลูกนี้ไปได้ไหมยังได้อยู่นะครับไปต้นนั้นแม่ลูกนี้ไม่ทันนะครับสกัดยาวออกด้านข้างไป อย่างไรทุ่มเหมือนเดิมนะครับ หมู่6นะครับหมู่6นี่เล็กพริกขี้หนูนะครับลูกนี้ก็ไปอีกแล้วนะครับไปได้ด้วยหมู่6เบอร์6เจอยังหน้าประตูมาลูกนี้ปล่อยต้นที่จะตี เล็กพริกแก้วนะครับแต่แข้งไม่ใช่ธรรมดานะครับหนัก3 โลครึ่ง โอ้โหลูกฟุตบอลนี่ฟิวกระฉุดกระชาก เป็นลมเลยนะครับเป็นพับพาย
วันนี้ผู้ช่วยยังไม่มาหมู่หก ผู้ช่วยไปไหนเนี่ยหมู่หกอะนะทางผู้ยงผู้ใหญ่เลยหายเลย
หมู่ห้าจุดผู้โด่งออกมาเบอร์7นะครับหมู่5นะครับยังลำเลียงลูกได้อยู่ลูกนี้เลื่อนไปเป็นเบอร์เลยไปเลยไปเลยไปรับหลบ3หลบ4หลบ3หลบ4แม่รู้สึกว่า โดนไปเหลืองนะครับ <laughs> วิ่งตามหลังนะแทงหลังนะครับไม่เป็นไร ใจนักกีฬานะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่3การแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ ต้องขอบคุณไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควของเราเริ่มจากวันที่10ขึ้นมานะครับมีนาจะไปจบสิ้นวันที่27 เมษายนนะครับ แมตช์ใหญ่นะครับแมตช์สำคัญเป็นงานขององค์การบริหารส่วนตำบลปากแควของเรานะครับ ลูกนี้จะเจาะชแนลด้านซ้ายด้านขวาได้หรือเปล่านะครับ หมู่5นะครับเสื้อแดง นี่ก็ตันหัวเลยใหญ่ก็ ผู้ใหญ่อำเภอพระพาชัยนะครับ นำทีมใส่เสื้อแดงอีโนโนโนมาเลย กับลูกนี้จะได้ตั้งเตะมุมในครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกและครึ่งแรก ของหมู่6นะครับลูกนี้โยนไปหน้าประตูหมู่5ว่าไงยังสกัดได้อยู่นะครับเบอร์9เบอร์9ลูกนี้เลยลูกมาทางด้านหลังเจาะไปทางซ้ายแล้วตั้งว่าลูกนี้ซัดทันควันนะครับ โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับครึ่งเวลาแรกการแข่งขันยังเสมอกันอยู่0-0คู่นี้บอกได้เลยว่าร้างตาขาดใจนะครับ ปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะครับไม่มีอึดอัดยืดยาด นักกีฬาของเรานะครับ ลูกนี้เพียงลูกง่ายๆออกมานะครับเริ่มเล่นกันใหม่นับ1-10ลูกออกด้านข้างไป ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะท่านผู้ชมวันนี้มีถึง4คู่การแข่งขันนะครับคู่ปิดท้ายรายการก็จะเป็นคู่ของอบต.ปากแควนะครับพบกับหมู่8นะครับ ลูกนี้ยังลูกไหนลูกไหนยังลูกนี้ยังคุกคิกกันอยู่นะครับไป ได้ไหมลูกนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้นะซ้ายก็ตัวเล็กจริงๆนะครับเล็กจริงๆเจ้าไปอีกแล้วนะครับไปอีกแล้ววิจีไม่เลยไม่ทันนะครับลูกออกด้านข้าง ลูกนี้จะเป็นลูกทุ่มนะครับทุ่มยาวออกมา จะหาเพื่อนยังได้ล็อกบอลอยู่นะครับหมู่หกเสื้อขาวนะครับส่งให้เบอร์แปลปาปลาลูกนี้เลื้อยออกมาให้เบอร์แปลูกนี้โหนยิงแต่ติดผู้เล่น10เหมือนกันนะครับ10เหมือนกัน จะทุ่มได้ไหมลูกนี้ทุ่มออกมานะครับหมู่หก
ครับ ตอนนี้
ยาวออกมาลูกนี้ยิงทันที
ครับผม นักกีฬาอบต.ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเดี๋ยวจะลงสนามบินวัดปากแคว หลายคน ให้ลงซ้อมใครมาแล้วก็ หมอประจำ